ดีค่ะ วันนี้นะคะร้านเกษตรยุคใหม่เราก็จะพามารีวิวนะคะ พามาชมนะคะ การจะส่งต้นไม้ให้ลูกค้าแบบเหมากรงไปรษณีย์นะคะ บริการจะส่งทั่วไทยถึงบ้านเลยนะคะ บางพื้นที่นะคะ บางพื้นที่ที่อยู่นอกเขตก็ส่งถึงบ้านไม่ได้นะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมนะคะนี่กรงไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ต้นไม้ วันนี้เราก็จะแนะนำนะคะ ต้นไม้ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ สายพันธุ์หมอนทองนี่ไซส์สวยเลยนะคะ ชุดนี้เราลดราคาชุดโปรประหยัดเลยนะคะ ไซส์เม็ดครึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งราคาให้ทราบ ลูกค้าดูลำต้นนะคะลำต้นทรงพุ่ม เสียบยอดต่ำลำต้นลำต้นอวบนะคะใบอะไรก็คือสวยสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะคะ ต้นพันธุ์นะคะ ชุดนี้ไซส์อายุ อายุ เก้า เดือน เกือบย่างเดือนที่ สิบ นะคะ ก็คือเอาเป็นอายุ สิบ เดือนนะคะ ไซส์ถุงเบอร์ สิบสี่ เลยนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้นะคะ ราคาปกติ หกร้อย บาทนะคะ ลูกค้าดูลำต้นนะคะลำจะแข็งแรงมากเลย ดูลำต้นทุกต้นนะคะลำของเขาแข็งแรงมาก แบบลำแบบสมบูรณ์แข็งแรงมากเลยนะคะ ดูโคนต้นอวบอ้วนนะคะ ลงดินปุ๊บจะแตกยอดได้สวยงามมากเลยนะคะ ชุดนี้ แล้วก็ดูทรงพุ่มนะคะ ทรงพุ่มแบบกระโดงทั้งหมด กิ่งสวยมากนะคะ กิ่งด้านล่างแทบจะออกลูกแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าดูนะคะ ดูโคนต้นเลย เดี๋ยวดาวให้ดูนะ อ่า ให้ดูให้ดูภาพนะคะ อันนี้ก็คือต้นไม้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองชุดนี้นะคะ เราลดโปรราคาพิเศษเลยถุงเบอร์ สิบสี่ ราคาปกติ หกร้อย เราขาย สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรครึ่งขึ้นไป ต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงมากเลย ดูลำต้นนะคะ ดูลำของเขานะคะ ลำโตมากเลยนะคะ โตกว่าหัวแม่โป้งนะคะ โตโตจริงๆนะคะ ชุดนี้แบบทรงอะไรก็คือแบบสวยทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูทรงพุ่ม ทรงพุ่มกว้างแบบนี้นะคะ ลำต้นแบบกระโดงสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ดูนะคะ อันนี้ก็คือลำต้นนะคะ อันนี้ก็คือลำต้นนะคะ ก็คือแบบว่าเขาจะแบบว่าลำสวยมาก ลำแบบบึกทั้งหมดเลยนะคะ ทุกต้นเลยเป็นชุดที่แข็งแรงสมบูรณ์มากนะคะ ต้นไม้ของเราเลี้ยงแดดด้วยนะคะ ต้นไม้ชุดนี้จะอยู่กลางแดดทั้งหมดเลยนะคะ ไซส์ใหญ่ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ต้นไม้เราเลี้ยงแดดทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นพันธุ์เนี่ยลำโตๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ มันหนักนะ เนี่ยดูนะคะ ดูดูต้นหนึ่งนะนะคะ ต้นหนึ่งจะมีความแบบว่าโตขนาดนี้เลยดูนะคะ เนี่ยมีลำต้นนะคะลำต้นดูความสวยความแข็งแรงน้องจับไม่หน่อยลูกน้องจับต้นนี้หน่อยอ่ายกขึ้นมาหน่อยลูกอ่าดูลำต้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยอ่ะจับลำต้น จับลำต้นตรงกลางเลยลูกตรงกลางเออให้ดูเลย ดูนะคะ ดูลำดูความแข็งแรง ของลำต้นนะคะ ดูความแข็งแรง ดูทรงพุ่มนะคะ แบบแข็งแรงมากเลยนะคะ ต้นพันธุ์แบบโตกว่าอายุเลยนะคะ ชุดนี้เราเสียบยอดทุเรียนป่ามาเลยด้วยนะคะ ต้นไม้จะสมบูรณ์มาก ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ชุดนี้ถุงโตขนาดนี้รากไม่ขดนะคะ เพราะเราเปลี่ยนต้นไม้เปลี่ยนถุงตามอายุเลย ลูกค้าที่ไม่ปลูกนะคะ เอาไปวางไว้ได้สองปีนะคะ ชุดนี้ดูระบบหน้าดินด้านบน ดูดินนะคะ ดูดิน ดินของเรายังใช้งานได้อยู่นะคะ ใช้งานได้อีกอีกปีอีกเกือบสองปีนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ปลูกสามารถไว้ได้ยาวเลย ไซส์ถุงตัวนี้จะเป็นเบอร์สิบห้านะคะ เบอร์สิบห้าเลยไม่ใช่สิบสี่นะคะตะกี้พูดไปผิดไปนิดนึงไซส์ต้นใหญ่ลำต้นบึกชุดนี้นะคะ ไซส์ถุงจะเป็นเบอร์สิบห้าเลย เป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ ต้นพันธุ์แบบสวยมากบึกมาก สมบูรณ์แข็งแรงมากเลยนะคะ ชุดนี้ลูกค้าดูนะคะเนี่ยสวยมากเลยต้นไม้ชุดนี้ หาซื้อไม่ได้นะคะ ราคาโปรลดแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้หนึ่งกล่องไปรษณีย์นะคะเนี่ยที่เรากำลังจัดให้อยู่อ่ะหนึ่งกล่องอันนี้นะคะ ใส่ได้แค่ห้าสิบต้นเท่านั้นนะคะ เพราะต้นไม้ไซส์เขาจะสูงมากดูนะคะ ดูลำต้นแต่ละต้นนะคะ เอ๊ะส่งมาให้หน่อย ส่งให้ดูหน่อย ดูลำนะคะ ดูพุ่ม สวยมากเลยนะคะ ดูลำลำต้น แล้วก็ดูพุ่มด้านบนนะคะลำกิ่งแบบโตมากแล้วนะคะ ลูกค้าชุดนี้ ถ้าลูกค้าสั่งลงกล่องนะคะหนึ่งกล่องใส่ได้สองต้นนะคะ ส่งกล่องเคอรี่หนึ่งกล่องจะใส่ได้สองต้น ลูกค้าดูดูทรงพุ่มนะคะนี่ ดูลำต้นปลูกแล้วเป็นสวนทุเรียนเลย ราคาแค่สามร้อยบาทนะคะ สวนทุเรียนนะคะ ราคาแค่ต้นละสามร้อยบาท แต่ต้นไม้แบบโตแบบนี้เข้าไปยืนมองไม่เห็นคนแล้วเห็นไหมคะ สวยมากนะคะ ชุดนี้ต้นไม้ ชุดไหนที่สวยก็จะบอกว่าสวย ชุดไหนไม่สวยก็จะบอกว่าไม่สวยนะคะ ชุดนี้เราการันตีความสวยความสมบูรณ์เลย เดี๋ยวให้ดูต้นอื่นๆนะคะ ไม่มีต้นไหนที่ไม่สวยนะคะ อ่าดูโคนต้นนะคะ บึกมากดูนะคะ อันนี้มันจะเป็นตะไคร่น้ำนะคะ ขาวๆที่ใบอะ ส่วนมากจะเป็นใบด้านล่างเลยนะคะ นี่นี่นะคะ เป็นตะไคร่น้ำ ใบล่างนะคะ อ่าดูนะคะโคนต้นแบบอ้วนมากอวบอวบมากดูลำนะคะ ดูลำดูความแข็งแรงของต้นไม้นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ดูลำนะคะ ดูโคนต้นดูลำต้นนะคะลำโตมากเลยนะคะ เกือบเท่าข้อมือแล้วนะคะลำ ลำแบบโตมากนะคะ ชุดนี้ประหยัดเลยนะคะ ลูกค้าขายราคาลดโปรพิเศษแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจต้นไม้ชุดนี้นะคะหนึ่งกล่องใส่ได้สองต้นนะคะหนึ่งกล่องใส่ได้ห้าสิบต้นเท่านั้นนะคะ ใส่ได้ไม่เกินนั้น เพราะว่าลำต้นก็จะโตมากเลย ชุดนี้เรากำลังจัดส่งตรงไปรษณีย์ให้ลูกค้าอยู่นะคะ เป็นชุดที่แข็งแรงสมบูรณ์มากเลย ยอดแก่พร้อมปลูกด้วยนะคะ ดูนะคะ ดูยอดกำลังเริ่มแทงใหม่ นี่ดูกิ่งนะคะ ขนาดกิ่งของเขาว่ายังโตมากแล้วนะคะ อ่า ของเราบางบางร้านนะคะ เนี่ยกิ่งอ่าลำต้นเท่ากิ่งแบบนี้ แต่ของเราอะกิ่งแบบโตมากเลย ประมาณนี้ก็คือลำต้น กิ่งมันนะคะ ดูความโตความสมบูรณ์นะคะ เราคัดที่สวยๆจะส่งให้ลูกค้า ลูกค้าที่สนใจนะคะ หมอนทองไซส์หนึ่งเมตรครึ่งขึ้นไป ลำต้นโตๆอวบๆแบบนี้ ต้นละสามร้อยบาทเท่านั้น ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะ หนึ่งกล่องใส่ ใส่ได้สองต้น สองกล่องไปรษณีย์หนึ่งกล่องใส่ได้ห้าสิบต้นนะคะ กล่องไปรษณีย์อันนี้ใส่ได้แค่ห้าสิบต้นนะคะ อ่า ลูกค้าที่สนใจนะคะ อ่า เยอะๆ ส่งรถกระบะหรือว่าเรามีบริการจะส่งให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ อ่า สวยมากนะคะ พุ่มสวยทุกต้นเลยนะคะ ชุดนี้ ไม่หาไม่ที่สวยไม่เจอ ดูโคนต้น ดูความอวบนะคะ ของโคนต้น ทุกต้นนะคะ ต้นจะสวยแบบนี้ บึกแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นสวยมากจริงๆนะคะ ชุดนี้ ลูกค้าที่สนใจนะคะ อ่า แอดไลน์นะคะ เดี๋ยวยกให้ดู อ่า ดูนะคะ ดูลำต้นนี่ โตเกือบเท่าข้อมือของดาวเลย เดี๋ยวให้ดูลำต้นทรงพุ่ม ทรงพุ่มกระโดงทุกต้นนะคะ สวยมากเลย สวยจริงๆนะคะ ชุดนี้เป็นต้นไม้ที่เราเก็บไว้เลี้ยงเข่งนะคะ เนี่ยที่เก็บไว้เลี้ยงเข่งแบบนี้ ถ้าเราเลี้ยงเข่งแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เข่งละ หนึ่งพัน บาทแล้วนะคะ เนี่ย ก็คือเลี้ยงเข่งแล้ว พอใส่เข่งปุ๊บ หนึ่งพัน บาทเลย ดูแตกยอดนะคะ ต้นไม้อยู่กลางแดดด้วยนะคะ แตกยอดดีมากเห็นไหมคะ ดูยอดที่แตก ดูยอดที่แทงออกมานะคะ นี่ระบบรากของเราแข็งแรงมากต้นไม้ อ่า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ดาวบอกเลย ต้นนี้เป็นต้นเดียว เป็นชุดเดียวกับ กับชุดนี้เลยนะคะ เป็นชุดเดียวกันเลย แต่ว่าเราเอามาเลี้ยงเข่ง ชุดนี้จริงๆเป็นชุดเลี้ยงเข่งอะนะคะ เราคัดเอาไว้เลี้ยงเข่ง แต่ก็มาแบ่งขาย เพราะต้นไม้ปีนี้ขายไม่พอนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ดูโคนต้น ดูโคนต้นนะคะ อ้วนเท่ากันเลย อ้วนกว่าอีกนะคะ นี่ ถ้าเห็นไหมคะ สวยมากเลยลำต้นทรงพุ่ม เดี๋ยวขยายให้ดูกว้างๆ เราต้องถอยเพราะว่าอันนี้มัน อ่า เห็นไหมคะ ต้นมันโต เนี่ยดูนะคะลำต้น นี่ถ้าอยู่ในเข่งอ่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ อยู่ในเข่ง หนึ่งพัน บาท แต่อันเนี้ยเรา อ่า อันนี้นะคะ เราแบบว่าเอามาขายให้ลูกค้านะคะ แค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้สวยมากเลยนะคะ อ่า สามร้อยบาท ต้นโตๆ ลำอวบๆอ้วนๆแบบนี้ สมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ราคาโปรลดโปรประหยัดแบบนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะคะ สวยทุกต้นนะคะ ชุดนี้ไม่ว่าจะยกต้นไหนออกมาลูกค้าดูนะคะ สวยมาก ทรงพุ่มสวยมาก ลำต้นสวยมากทุกต้นเลยนะคะ อ่า ลูกค้าที่สนใจชุดนี้นะคะ อ่า แจ้งเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามาเบอร์ตรงก็ได้นะคะ ชุดนี้เป็นต้นแบบว่า สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ให้ดูนะคะ ให้ดูแบบไกลต้องอยู่แบบไกลสุดนะคะ เพราะต้นของเขาไซส์โตนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กล่องไปรษณีย์นะคะ จะส่งรถไปรษณีย์นะคะ เที่ยวที่สองนะคะ ชุดนี้ส่งไปเที่ยวที่สอง ลูกค้าที่สนใจนะคะ ไซส์สวยๆแบบนี้ต้นพันธุ์สวยๆแบบนี้นะคะ ราคาแค่สามร้อยบาทนะคะ อ่า แอดไลน์เข้ามาแจ้งได้เลย หรือลูกค้าที่เตรียมพื้นที่ไม่เสร็จต้องการจะจองชุดนี้ ชุดนี้มีไม่เยอะนะคะ ชุดนี้มีไม่เยอะต้นไม้สวยๆมากแข็งแรงมากมีไม่เยอะชุดนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโอนจองไว้ได้นะคะไซส์นี้สามร้อยบาทเท่านั้น ใบสวยทรงสวยลำต้นสวย สวยทั้งหมด ชุดเลี้ยงแดดด้วยนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ เป็นต้นไม้ชุดเดียวกับในเข่งตรงนี้ที่เราที่เราเอามาเปรียบให้ดูนะคะ เนี่ยที่เทียบให้ดูกันชุดเดียวกันเลยนะคะ อ่า ลูกค้าสนใจนะคะ อ่า ชุดนี้ถ้าพื้นที่ไม่พร้อมลูกค้าสามารถโอนจองไว้ได้นะคะ ชุดนี้โอนจองไว้ได้เลย เราก็จะรับเลี้ยงไว้ให้ ชุดนี้วางไว้ได้สองปีนะคะ เพราะว่าถุงของเขาเบอร์สิบห้าเลย แล้วก็ดินอะไรก็คือสมบูรณ์มากนะคะ ชุดนี้ สวยมากเลยนะคะ สนใจก็แอดไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ